สีม่วงเหลืออีก1 นาทีค่ะ
สุดยอดนะครับสุดยอดจบยังครับ
เขากำลังโชว์กายกรรมปิดท้ายอยู่นะคะ โอ้โห โอ้โห
โอ้ขอเสียงปรบมือให้สีม่วงด้วยครับ